สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ คาเฟ่ คาใจนะครับผม คาเฟ่ คาใจที่ น้ำตก นางแลไนนะครับผม น้ำตกนางแลไนซึ่งเป็นที่ ท่องเที่ยวนะครับของ บ้าน นางแลนะครับ โดย วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สิบหกนะครับผม วันที่สิบหก ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ มาแอว กันนะครับ อันนี้ปาไปดูธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สิบหกเมษายน ระวังไหม้ปะกระเด็กนะ เดี๋ยวจะไป ตรง ต้นน้ำนะครับ แล้วก็จะแพนกล้องให้ดูนะครับ คาเฟ่ คาใจ โอ้โห นี่เป็นด้านบน ต้นน้ำ นะครับ นะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีแบบ ซุ้มนะครับ ซุ้มข้างนั่งแบบ ชิวๆนะครับ พักผ่อน สั่งอาหารนะครับ สั่งอาหารมาดื่มได้นะครับ สั่งอาหารมาดื่ม เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มี เด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ เนาะเดี๋ยวก็ปาชมรอบๆร้านนะครับ วันนี้มาแอลก็เลย ถือโอกาส ถ่ายคลิปนะครับ รีวิวให้ดูตัว นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับก็ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นแล้ว แต่ว่าก็ ไอ้มีนักท่องเที่ยว มาอยู่นะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันที่สิบหกเมษายนนะครับ อ่านี่เป็น Facebook นี่เป็นเพจมันนะครับ นี่เป็นด้านบนนะครับ นี่เป็นน้องๆเล่นฮอตน้ำอยู่นะ น้องๆเล่นฮอตน้ำ สงกรานต์ เนาะเดินแอล มันก็เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน เป็นห้องว่าหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวไปดูป้ายกันนะครับ อ้าวนี่ ลาน ลานวัฒนธรรมบ้านลิไข่ น้ำตกตาดฝน น้ำตกสี่ชั้นแห่งสองกิโล น้ำตกตาดหาง น้ำตกตาดถ้ำ หินมังกร อาคาสามหลัง สันลายแทง ม่อนเสาธง ผาม้าเว้น โอ้โห หินปลาวาฬ นี่ ตีเอล แห่งหลายอย่างเยอะแยะเลยนะครับ เนาะ นี่ก็เป็น คาเฟ่คาใจนะครับ มาแอ่วครั้งแรกก็ ถือว่าแบบ โอเคเลยนะครับ ตอบโจทย์ สบายสบายชิวๆ สั่งแล้วนั่งรอนะคะ ทีกับผู้ชายยังรอได้ ทั้งชีวิตเลย <laughs> อ๋อ อืมเป็นมีให้อาหารป่าด้วยนะครับ เนี่ย
ไป ไปบ้านไปน้อย แล้วก็หลานไปน้อย ลูก ลูกน้อย บอกบอกคนไว้สายมีติ๊กไปน้อยกันก็มาก็ถูกเนี้ย ออกวัน ตอนที่สีพักเข้าเข้าเข้าก็ได้ใจลูกคนนะ เก็บตาเก็บตาก็แฟนประมาณก็จะเที่ยว เที่ยว ก็ เดี๋ยวให้นะ มันโหมันโหโหมันโหโหว่าว่าโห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 
อืม
โหกับมันอย่าง
โอเคครับ ยังไงใครมีโอกาสก็ มาแอ่วที่นี่เนอะนะครับ คาเฟ่ คาใจนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ